แกงขี้เหล็กเป็นแกงกะทิยอดนิยมในครัวไทยสมัยก่อน ตามภูมิปัญญาไทยที่ทราบว่าขี้เหล็กมีสรรพคุณทางยามากมาย ทั้งเป็นยาระบายอ่อนๆ มีสารช่วยผ่อนคลาย ช่วยคลายความเครียด ทำให้หลับสบาย ส่วนของดอกขี้เหล็กแก้หืด รักษารังแค นอกจากนี้ขี้เหล็กยังมีสารเบต้าแคโรทีน และมีวิตามินซีสูงอีกด้วย แกงขี้เหล็กนิยมแกงกับปลาย่างและหมูย่าง มีรสชาติออกขมหน่อยๆ เข้าตำราว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา แต่สูตรการทำแกงขี้เหล็กก็จะมีบอกไว้ค่ะ ว่าทำอย่างไรขี้เหล็กถึงจะหายขม สูตรแกงขี้เหล็กวันนี้จะเป็นแกงขี้เหล็กหมูย่างที่ออกรสชาติเค็ม มัน ขมหน่อยๆ และหอมหมูย่างเป็นที่สุดค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องน้ำพริกกันค่ะ ปกติแกงขี้เหล็กจะไม่ออกเผ็ดมาก หากชอบรสจัดก็สามารถเพิ่มปริมาณของพริกแห้งได้อีกค่ะ ส่วนต่อมาคือเครื่องปรุงที่นิยมมีทั้งหมูย่างและปลาย่าง และพระเอกของแกง ก็นิยมใช้ทั้งดอกและใบขี้เหล็กค่ะ โดยดอกขี้เหล็กจะให้รสเปรี้ยวฝาดหน่อยๆ และสุดท้ายคือส่วนของการปรุงรสค่ะ แค่น้ำปลาและน้ำตาลปี๊บก็อร่อยแล้ว ทราบประโยชน์ของขี้เหล็กเพิ่มแล้ว คราวนี้เรามาดูวิธีปรุงกันค่ะ ทำในส่วนของน้ำพริกก่อน โขลกพริกไทย รากผักชี ข่า ตะไคร้ให้ละเอียด ใส่พริกแห้ง เกลือ กระเทียม หัวหอม กระปิ โขลกจนละเอียดพักไว้ ต้มปลาอินทรีเค็มที่ย่างแล้ว ใส่น้ำ สามส่วนสี่ ถ้วย ตั้งไฟให้เดือด แล้วกรองเอาแต่น้ำ ต้มใบและดอกขี้เหล็กให้สุก เทน้ำทิ้งและต้มใหม่อีกครั้ง ต้มให้นิ่ม บีบน้ำออกให้หมด หั่นพอหยาบๆพักไว้ จากนั้นหั่นเนื้อหมูชิ้นโตๆ สามถึงสี่ ชิ้น ย่างพอสุก นำมาหั่นชิ้นบางๆตามขวาง เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมัน นำน้ำพริกลงผัดให้หอมและแตกมัน ใส่หมูย่างลงผัดให้เข้ากัน เติมหางกะทิ ตั้งไฟให้เดือด ใส่ขี้เหล็ก ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล พอเดือดชิมรส ยกลง เสร็จแล้วเราก็ได้แกงขี้เหล็ก แกงกะทิสูตรโบราณที่หารับประทานยากแล้วในยุคปัจจุบัน มาทานกับข้าวมื้อเย็น ที่เรียกว่าอร่อย และยังได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ
แกงขี้เหล็กเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือใบขี้เหล็กเนี่ยจะมีใบแล้วก็ยอดรวมถึงดอกด้วยนะคะที่เอามาทำอาหารเนี่ยจะมีรสขม เพราะฉะนั้นเวลาจะทำเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องไปต้มน้ำทิ้งหลายๆรอบ อีกประการหนึ่งคือกะทิที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็ช่วยตัดรสขม ทีนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ของขี้เหล็กนิดหน่อย ขี้เหล็กเนี่ยเป็นเป็นพืชผักสมุนไพรที่มีสารบางอย่างเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการทำให้เรานอนหลับสบายนะคะทานไปแล้วก็จะช่วยเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากหลับสบายแล้วก็ขับถ่ายปกตินะคะเพราะฉะนั้นสองประเด็นเนี่ยก็เป็นก็เป็นจุดหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าการทานแกงขี้เหล็กเนี่ยจะช่วยให้ให้ระบบขับถ่ายดีนอนหลับดี ซึ่งสองอย่างนี้ก็ทำให้เรามีสุขภาพดีได้แล้ว เพราะฉะนั้นแกงขี้เหล็กหมูย่างเนี่ยก็เป็นอาหารจานหนึ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ค่อนข้าง สมบูรณ์ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพที่ที่ควรจะ นำบริโภคให้ สม่ำเสมอนะคะอย่าให้มันหายไปจากอาหารไทยโบราณของเราค่ะ